ฉันชื่อหนูนา บ้านของฉันอยู่ด้วยกัน5คน มีตา ยาย พ่อ กับแม่ แล้วก็ฉัน ฉันสนิทกับยายมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่ายายเลี้ยงฉันมา ฉันก็จะนอนกับยายทุกคืนมาตั้งแต่เด็กๆทุกคืน จนฉันเริ่มโตขึ้น จำได้ว่าตอนอยู่มัธยมหนึ่ง พ่อของฉันถูกหวยได้เงินมาหลายแสนบาท พ่อจึงปลูกบ้านหลังใหม่ใกล้ๆกับบ้านของตายาย และทำห้องส่วนตัวเป็นห้องนอนของฉันด้วย ตั้งแต่นั้นมาฉันก็แยกห้องนอนกับยาย และฉันก็ไปนอนที่ห้องนอนส่วนตัวของฉัน ซึ่งฉันก็ดีใจมากๆที่พ่อทำห้องนอนให้ฉัน ฉันจะได้มีห้องส่วนตัวเอาไว้อ่านหนังสือ ทำการบ้าน หรือแม้แต่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนแบบส่วนตัวส่วนตัว ช่วงแรกๆ บางครั้งฉันก็ไปนอนกับยายบ้าง แต่ว่าช่วงหลังๆ พอฉันขึ้นม.ปลาย ฉันก็เริ่มเรียนหนัก และฉันก็เริ่มติดเพื่อนด้วย ฉันกลับบ้านมาก็เย็นค่ำแล้ว กินข้าวเสร็จ ฉันก็ขึ้นห้องนอน ฉันจึงไม่ค่อยได้ไปนอนกับยายสักเท่าไหร่ จนอยู่มาวันหนึ่ง แม่บอกกับฉันว่ายายไม่ค่อยสบาย ให้ฉันแวะไปเยี่ยมยายบ้าง วันนั้นก็ค่ำแล้ว แต่พอแม่บอก ฉันจึงรีบแวะไปหายายก่อน ทันทีที่ฉันเข้าไปที่บ้านยาย บรรยากาศที่บ้านของยายดูเปลี่ยนไปมาก มันรู้สึกมีกลิ่นเหม็นๆ เหมือนกลิ่นของบูดเน่า ฉันร้องเรียกหายาย และคิดว่ายายคงจะนอนอยู่ในห้อง พอแม่บอกว่ายายไม่สบาย นอนป่วยอยู่ แต่ฉันเดินเข้าไปหายายที่ห้องนอนของยาย ฉันก็ไม่เจอยาย ฉันจึงเดินออกมา ฉันได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ในห้องครัว ฉันเดินตามเสียงไปที่ห้องครัว ฉันเห็นยายกำลังนั่งกินข้าวอยู่ ฉันค่อยโล่งใจที่เห็นยายไม่เป็นอะไรมาก ยังกินข้าวได้ แต่ตาบอกกับฉันว่า ยายกินข้าวมา3จานแล้ว ก็ยังบอกว่าหิวอยู่เลย แถมยังบอกว่าอยากกินลาบเลือด ซึ่งปกติยายไม่กินของดิบๆ ซึ่งตาเองก็ยังงงๆอยู่ ฉันอยู่คุยกับตายาย แต่วันนี้ยายดูแปลกๆ ยายไม่มองหน้าฉัน ได้แต่นั่งก้มหน้า กินแล้วก็กิน เหมือนหิวโหยมานาน ตาบอกว่าตอนกลางคืนยายจะกินเก่งมาก ส่วนตอนกลางวันยายก็จะนอนทั้งวัน ฉันกลับมาพร้อมกับความสงสัยหลายอย่างเกี่ยวกับยาย วันต่อมาฉันไปงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อน ฉันกลับบ้านดึก คืนนั้น ตอนที่ฉันกำลังจะเข้าบ้าน ฉันได้ยินเสียงแมวร้อง ฉันหันไปมองตามเสียงนั้น ฉันเห็นยายกำลังจับแมว ฉันกำลังจะอ้าปากเรียกยาย แต่สายตาของฉันเห็นยายกำลังหักคอแมว และหมุนบิดหัวแมว ราวกับกำลังเปิดฝาขวดน้ำอัดลม สิ้นเสียงแมวน้อย มีเลือดไหลย้อยลงมา ยายหยิบแมวนั้นชูขึ้น แล้วก็ดูดเลือดที่ไหลออกมาจากคอแมวอย่างเอร็ดอร่อย ฉันยืนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก นี่ยายของฉันเป็นอะไรไป หลังจากดูดเลือดจากคอแมวแล้ว ยายก็ใช้นิ้วแหวกที่ท้องของแมว แล้วก็ควักไส้แมวออกมากินอย่างเอร็ดอร่อยอีกครั้ง ยายใช้มือปาดที่ปากที่เปื้อนเลือดแมว และใช้ลิ้นเลียรอบปากที่เปื้อนเปอะไปด้วยเลือดแมว ฉันทำอะไรไม่ถูก ฉันค่อยๆเดินถอยหลัง และแอบซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ จนยายกินไส้แมวเสร็จ แล้วก็เดินเข้าบ้านไป ฉันตกใจ ฉันกลัว แต่ฉันก็ไม่กล้าบอกแม่ เพราะว่ากลัวแม่จะตกใจ เช้าวันต่อมา แม่พายายไปโรงพยาบาล หมอให้ยายแอดมิทที่โรงพยาบาล ยายนอนรักษาตัวอยู่ประมาณ1 อาทิตย์ ยายก็ตายจากไป ตาบอกว่าพอยายได้เข้าโรงพยาบาล อาการก็ยิ่งทรุดหนัก เพราะว่ายายนอนนิ่งเพียงอย่างเดียว ตายังบอกอีกว่า ยายน่าจะโดนผีเข้า และผีมันก็กินอวัยวะภายในของยายไปหมด ฉันเล่าเหตุการณ์สยองในคืนที่ยายกินแมวให้ทุกคนฟัง ฉันเชื่อว่ายายของฉันเป็นผีปอบ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดว่ายายของฉันเป็นอะไร คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ